โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ตั้งอยู่เลขที่ หก หมู่ สี่ ตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรี โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตมีพื้นที่ประมาณ สามสิบห้า ไร่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ตามคติพจน์ที่ว่า นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างอื่นเสมอด้วยปัญญาย่อมไม่มี และมีคำขวัญของโรงเรียนคือ พัฒนาสามัคคีมีวินัยใฝ่การเรียน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุเทพ ทองศรีไพ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางภัคพร บุตรเนียม ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางณัฐยา ภูมิขามคม ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางรุ่งนภา แย้มเทศ และผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสมร อัตตวิริยสกุล โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มีจำนวนบุคลากร ยี่สิบสอง คน นักเรียน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน สมาร์ทสคูล สู่โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มีเว็บไซต์ที่สามารถเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศให้แก่ผู้เรียนและผู้สอนได้เป็นอย่างดี นักเรียนสามารถเข้าไปตรวจสอบผลการเรียนของตนเองได้ทันทีบนเว็บไซต์ และมีการจัดรวบรวมคลังสื่อการสอนของคุณครูทุกท่านในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลระดับดีในการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ผ่านการประเมินตามหลักเกณฑ์และได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมคุรุสภา โดยมีนายสุพัฒน์ จำปาทอง ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลให้กับโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือก จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง โรงเรียนจากทั่วประเทศ ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมด้วยคณะครู นำตัวแทนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ณ ศูนย์การแข่งขันโรงเรียนต่างๆ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ส่งตัวแทนนักเรียนเข้าแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รายการ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง จำนวน สิบห้า รายการ เหรียญเงิน จำนวน สิบแปด รายการ เหรียญทองแดง จำนวน สิบสอง รายการ และรางวัลเข้าร่วมการแข่งขัน จำนวน แปด รายการ ได้รับเหรียญทองชนะเลิศ เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับชาติ จำนวน สอง รายการ รายการการแข่งขันการเล่านิทานประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลการแข่งขัน เหรียญทองระดับชาติ โดยเด็กชายเอกพลใบหยด นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูณัฐยาภูขามคม รายการการประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ผลการแข่งขัน เหรียญเงินระดับชาติ โดยเด็กชายพนมกรทองแขก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง คุณครูผู้ฝึกซ้อม คุณครูนันทิตาหลวงไกร นายสุเทพทองศรีไพร ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต คุณครูภัคพรบุตรเนียม คุณครูณัฐยามภูมิขามคม นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สิบ คน เข้ารับมอบแท็บเล็ตในโครงการคนละเครื่องพี่แบ่งให้น้องได้เรียน โดยโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ได้รับจาก ดอกเตอร์ยานีเลยวานิชเจริญ มูลค่า ห้าหมื่น บาท Smart Student สู่นักเรียนคุณภาพ โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งสร้างผู้เรียนให้เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ผู้เรียนเป็นคนดี มีจิตสาธารณะ มีทักษะการทำงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิด การจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การให้ผู้เรียนได้สร้างความรู้ใหม่โดยใช้กระบวนการคิด มีปฏิสัมพันธ์ มีส่วนร่วมในการเรียนที่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ ส่งเสริมการสอนวิชาชีพต่างๆ ภายในโรงเรียน เช่น ยุวเกษตร ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความสนใจ ความสามารถ และความถนัดของผู้เรียน สนับสนุนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองเพิ่มขึ้น Teach Less Learn More โดยผ่านการศึกษาค้นคว้า ทดลองลงมือปฏิบัติ คิดแก้ปัญหา ทำงานเป็นกลุ่ม สรุปเป็นความรู้ และสามารถนำเสนอได้อย่างเหมาะสม English is Fun Camp ค่ายภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนในโรงเรียนระดับประถมศึกษาใกล้เคียง ได้เข้าร่วมกิจกรรม โดยมีกลุ่มอาสาสมัครชาวต่างชาติเข้ามาจัดกิจกรรมให้กับนักเรียน ผ่านการประสานงานของคุณเจนจิราวงศ์วรรณ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต จัดโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้เชิงบูรณาการ โดยนำนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เดินทางไปทัศนศึกษา ณ อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา และสถานที่สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จากสถานที่จริงควบคู่ไปกับองค์ความรู้ต่างๆ จากแหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา
ยากกว่าจะแบกมาไม่ไหวอะ
แล้วพี่ทำยังไงมา
นั่งแท็กซี่มาเลยมาได้
โอ้ยโอ้ยเก่ง พระองค์พี่ค่ะ อะไร กระหม่อมก็ตามมาติดๆไม่คิดชีวิตที่ตามมาอย่างไว แท็กซี่คงเหยียบมาเกินลอย พอที่มาช้าหน่อยเพราะฉันขี่ควาย
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต จัดกิจกรรมรู้คุณค่าภูมิปัญญาภาษาไทย สืบสานวัฒนธรรม โดยจัดการแสดงจำอวดหน้าเวที ฉ่อยวรรณคดีไทย ตอน กาพย์พระชัยสุริยา จากคณะเพลงฉ่อยโอเล่การละคร จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต คณะครูและนักเรียน ต้อนรับคณะจากกองทัพเรือ โดยกองทัพเรือภาคที่ หนึ่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลบางคก ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการ อบรมเยาวชนเข้มแข็งต้านภัยยาเสพติด โดยมีนักเรียนโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบ คน กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ จัดกิจกรรมเนื่องในวันคริสต์มาส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของเจ้าของภาษา อีกทั้งได้รับความสนุกสนานจากการเข้าร่วมกิจกรรม และใช้โอกาสนี้ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของตนเอง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ร่วมจัดกิจกรรมถวายพระพร สวดมนต์ อธิษฐานจิต และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต จัดกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่และวันเด็ก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสุเทพทองศรีไพ ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นประธานเปิดกิจกรรมและกล่าวอวยพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่และวันเด็ก ให้แก่คณะครูและนักเรียน โดยมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นและรอยยิ้มตลอดการจัดกิจกรรม กิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ ซึ่งกิจกรรมเป็นปัจจัยในการสร้างแรงบันดาลใจ เสริมสร้างทักษะด้านต่างๆ เพื่อขยายความรู้ให้เกิดความเข้าใจเพิ่มขึ้น ผ่านกิจกรรม เช่น การแข่งขันกีฬาสายสัมพันธ์บางคกเกมครั้งที่ ยี่สิบหก กิจกรรมรำลึกถึงสุนทรภู่ครูกวีศรีแผ่นดิน กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมประกวดร้องเพลงประสานเสียงในหัวข้อพระคุณแม่ กิจกรรมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ Smart Teacher สู่ครูผู้สอนคุณภาพ การพัฒนาครูผ่านกระบวนการนิเทศติดตาม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้คุณครูทุกท่านได้รับการปรับปรุงและพัฒนาตนเอง ทางด้านการสอน บุคลิกภาพ สร้างขวัญและกำลังใจที่ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน นายสุเทพทองศรีไพร ได้รับรางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา คุณครูรุ่งนภาแย้มเทศ ได้รับรางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น คุณครูเนศราลำภู ได้รับรางวัลครูดีศรีเมืองเพชร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณครูสุพรรษาทองทวี ได้รับรางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท ลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต ได้เข้าร่วมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ผลคะแนน เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง อยู่ในระดับ เอ เอ คุณครูภัคพรบุตรเนียม ได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต เหรียญทองระดับภูมิภาค คุณครูธัญลักษณ์ สังร่วง ได้รับรางวัลชนะเลิศสื่อนวัตกรรมโครงการครูดีวิถีใหม่ภายใต้แนวคิด สองดีเห็นผลคนชื่นชม และได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และคุณครูกัญญาณัฐ จันทร์ขำ ได้รับรางวัลครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีระบบ โอเบกคอนเทนต์เซ็นเตอร์ ระดับดีเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เนื่องจากเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตจึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างสื่อนวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนเชิงรุก Active Learning ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมเพชรโสภิต และการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายสุเทพทองศรีไพผู้อำนวยการโรงเรียนวชิรธรรมโสภิต นายวรากรนาถมทอง ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี และนายสำราญ วารินสิริรักษ์ ผู้ทรงคุณวุฒิร่วมเป็นคณะกรรมการในการประเมินครั้งนี้ Smart Community การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและท้องถิ่นในการจัดการศึกษา ผ่านกิจกรรมทำบุญทุกวันพระของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า โดยมีผู้บริหารคณะคุณครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ผู้อำนวยการ คณะครูและนักเรียนได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง นั่งสมาธิถวายเทียนพรรษาพร้อมด้วยปัจจัยไทยทาน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา จำนวน หก วัด ได้แก่ วัดปากคลอง วัดบางหอ วัดสุทธาวาส วัดเขาตะเคา วัดเฟื้อสุธรรม และวัดบางลำพู เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนต่อไป โรงเรียนวชิรธรรมโสภิต โดยมีผู้อำนวยการนายสุเทพทองศรีไพ คณะครู จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนเพื่อแจ้งผลการปฏิบัติงานของโรงเรียน และแจ้งภารกิจต่อไปที่สำคัญในการยกระดับคุณภาพการศึกษา พัฒนาหลักสูตร และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สื่อ แหล่งเรียนรู้ สภาพแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีเด่น นักเรียนที่มีจิตอาสา และนักเรียนที่เข้าใหม่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งร้อย บาท โรงเรียนวชิรธรรมโสภิตจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนให้ก้าวต่อไป